สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ หลังจากที่กินข้าวแล้ว ล้างหน้าล้างตาสระผมเนาะ แล้วก็มาแต่งหน้ากำลังสิมาแต่งหน้าน้องเมยสบายดีแน่หันหน้ามาหาท่านผู้ชมแน่ <laughs> สบายดีเฮ็ดหยังโอ้แต่งหน้า
สบายดี
อันนี้ก็แต่งหน้าคือกันว่าโธ่เป็นแปลกประหลาดมื้อนี้ผู้ใดผู้ใดก็แต่งหน้าเนาะมื้อนี้ เรื่องปกติแหละมินตาก็แต่งคือประมาณนี้เลยล่ะทุกคนอืมอันก็บ่ได้ทาหยังหลายดอกบ่ได้แต่งอิหยังมากมายดอกเนาะแต่งหน้าแล้วก็สิไปหาอันถ่ายอันสาวเมื่อกี้สาวไหนน้องสาวเนาะเพิ่นว่าอยากเข้ากล้องว่าซั่นเดะเพิ่นว่าอยากเข้ากล้องนำมื้อเช้านี้ก็มาเข้ากล้องนำนิดนึงเนาะอืมอืมอีเมยได้ถ่ายบ่วา วาสลินที่อัน
อืม
ฮะได้ถ่ายบ่
ทาเลย
วาสลิน
วัสลีนยัง
นี่
อ๋อบ่
บ่ทาแล้วบ่สิมาแต่งหน้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวมินตาแต่งหน้าแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้แหละมินตาบ่ได้แต่งอิหยังมากมายเลยแค่นี้ก็พอไปหาสาวในก่อนเนาะมินตากลับกล้องให้เบิ่งทางเนาะนี่มันก็อยู่ใกล้ๆเองบ่ได้ไกลนี่บ้านมินบ้านเฮือนแม่มินตาเองแล้วก็ย่างมาย่างมานี่นี่ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วคุณกำลังดำเนินการดุกดิกดุกดิกสบายดีดุกดิกคุณเบิ่งอีหลาหน่อยอันนี้เพิ่นเขียนว่าระวังหมาให้ <laughs> หมาเห่าแล้วคุณผู้เจจอยผู้น้อยๆสองเอ้ยน้องนี่ล่ะเมยกัวเว้าภาษาชนเผ่าเฮาเองสบายดีเมยกัวทายด่างบ่นี่อันนี้
พวกนะ
อันนี้สาวแม่ไม้เนี่ยมีผู้บ่าวแล้วไปสบายดีแน่สาว
กำลังซอกอยู่
<laughs> เขินกล้อง <laughs> กำลังแซทหาผู้บ่าวอยู่ตี้นี่เนาะนี่แม่ไม้ลูกติดนี่นี่อันนี้ลูกของเพิ่นนี่ไออันนี้
อันนี้สาวโสด
สบายดีสาวในอันนี้สาวโสดบ่
สาวโสดมีลูกแล้วลูกสองลูกหมา
เออ นี่ลูกสองบ่นี่ลูกหมา
ลูกสี่ขาอีน่าหักเนาะอ่าวันนี้
เออเธอเบิ่งเบิ่งเบิ่งแขวอะนะ
วันนี้ดุกดิกได้ออกกอง
แขวเบิ่งใหญ่ๆเบิ่งหมาตัวนั้นมัดไว้อืมนี่ใส่กระป๋องมีแต่ซ้ำนี่บ่ฮะกระป๋องกระป๋องเบียร์
อี ยิ้มเลย ไม่ไม่
กระป๋องเบียร์ นี่สาวโสดมีลูกหมาเลี้ยงหมาเอาหมามาเป็นลูก <laughs> เออ ไม่กลัว เต้นให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้หยุดงานมื้อนี้น่ะสองแม่สองเอื้อยน้องสองแม่ลูกนี่
เจ้าของห้างเขาเจ้าพัก
เจ้าของห้านเขาพักเขาไปอัน หยัง
ไปงานมั่น
เขา เขาไปงานมั่น เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งสาวลาวอันนี้ เอา <laughs> เหยียบกระป๋อง เอาไปขายว่าซั่นดิ เอาไปขายแล้วมาซื้อมาหยังกินฮะ
ตีนไก่
ซื้อมาซื้อตีนไก่บ่
ตีนไก่มาตัด
โอ้เว้าถูกใจคักเนาะว่าตำตีนไก่เนาะ เอ้า <laughs> ไม่กลัวไปเหยียบแม่ หือ ซื้อตีนไก่ได้บ่น้อนี่กระป๋องส่ำนี้นะ หือ ได้อยู่บ่ อืม
ได้ห้าขีด
ได้ห้าขีด
โอ้โลสี่สิบห้าได้โลหนึ่งสามสิบพัน
โธ่โลหนึ่งสามสิบพัน บ่ อ้าโธ่ได้แพงเนาะ
เดียวค่ะกว่าทุกคนเขาจะบวก
อืม ได้สามสิบพันพุ่นเด้
โลเดียวน่ะสามสิบพัน
อันนั้นอันนั้นได้จักโลบ่นี่
โลหนึ่งโลปลาย
ฮะโลปลาย
เลย
เอ้าใส่ไม้บ่นี่ ได้โลปลาย
ได้แม่น ได้
อันนี้เป็นป้า
ได้ร้อยบาท
อันนี้อันเอื้อยพอ เอื้อยพอมินตาเอง
นั่นยุ่งกันน่าเหรอ อันนี้มันอย่าง
มาอย่างไม่
ไม่เจ้าบ้านนอนโอ้โหจักไหม
เออ อ่า มันก็มีซ่องอยู่เด้นี่สาวนี่สาวมาอย่างเกาะ
สาวเมียนไชยบุรี
สาวเมียนไชยบุรีเด้ซ่องของเพิ่น
บ่แม่นสาวไหนไชยบุรี
สาวไหนไชยบุรี <laughs> อันนั้นผู้นั้นเป็นเอื้อยผู้นี้เป็นน้อง <laughs> ผู้จับกล้องผู้จับโทรศัพท์ท่านเป็นเอื้อยอันนี้เป็นน้อง นี่ มาเหยียบกระป๋องเอาไปขายซื้อตีนไก่มาตำว่าซั่นเว้าถูกใจคักบัดนี้ <laughs> มีแต่ซ้ำนี่บ่ฮะกระป๋องเบียร์น่ะ
นี่แล้วเหยียบเหยียบแล้วแหละ
อ่ะก็แนวมันอ้วนเนาะมัน มันอัน กินกิน
ใจนี่มา
กินแซ่บนอนหลับ
ใจนี่มาเชื่อมใจน่ะ
กินแซ่บนอนหลับ อืม เว้าอันลางเทื่อก็เว้าเป็นแบบภาษาชนเผ่าเฮาเด้เนาะมีคอมเมนต์หนึ่งเอ้ยเพิ่นน้องเพิ่นเว้าภาษาหยังน้อ
โอ้ยเมื่อยดิเหยียบนี่ก็ได้
เอ้ยขายอยู่ไสบัดนี้
ไปขายอยู่สวนประตูเมือง
สวนประตูเมือง
อืม
ปะโถไกลแท้
บ่ไกล
เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาไปขายเลยบ่
เดี๋ยวสั่งก่อน
เอาไปขายเลยแล้วก็พอดีกะขากลับแล้วก็ซื้ออันตีนไก่มาตำเลยบัดนี้
ได้โลนึงบ่น้อ
<laughs> ได้โลหนึ่งวะเนาะ <laughs> ได้โลหนึ่งบ่เนาะนี่
ไปกลัวไปกลัวออกหน้า รีไกลหน้า
ตะนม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 เอ้ยตะนมนะ
เอานี่ตีเอาอันนี้แข็งโพด
ปอง ปอง
เนี่ยเนี่ย
บ่มีแห้งเหยียบแล้วบัดนี้ เอาอัน ไม้ค้อนมาทุบเอาเลยบัดนี้
โอ้ยไม่กลัวมาอุ้มได้
อืมไม่กลัวไปอุ้มมาบัดนี้ อุ้มมาน้อยบัดนี้
ไอ้เหมยบ่มัดผมนะผมเปียก
มื้อนี้คือบ่เห็นอีอันอีเฟยมาเล่นนำอะ
อีเฟยจังน้อยตอนสวยเสร็จบอกเรามาตำตีน
ตำตีน
เออ
ตีนไก่
ตำปีก
ตำปีกตำตีนก็แซ่บก็มื้อนั้นตำนะ
ตัวตะเกียนเต้าเลยจ้ะ
มื้อนั้นตำก็แซ่บแซ่บ
มัน
กินกับลูกสามคน
เนี่ยนะคะคุณท่านอยู่ในเจนท้องต่อสู้นะคะ
<laughs> มาเบิ่ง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 เบิ่งดู อิหยัง เบิ่งบ่เห็นซ้ำ
เนี่ยคุณท่านดูในเจนท้องดุ้งดิ
ไอ้กลัว ไอ้กลัวอันนี้ทั้งหลังบ้าน ทั้งหลังบ้านอันนี้เป็นเสาหยังบ่อันนี้ไอ้ไอ้เสียอันนี้เสาหยังนี่ เสาหลักหยัง
เสาไม้สัก
เอ้า เสาเนี่ย
เสาหลักเก้า
เสาหลักเก้า
อืม
เสาหลักเก้า มีรถอีแต๊กพร้อมเด้
โอ้ยเมื่อย
อืม
เหยียบกระป๋องนึงก็เมื่อย
เหยียบกระป๋องก็เมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
ไม่กลัว
โอ้แล้วล่ะบัดนี้
ไม่กลัวหมาเนาะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้วก็เอาไปขายมาซื้อตีนมาตำแล้วบัดนี้ มีมีมีอันตาซังบ่มีซิงบ่
มี
ผู้หนึงก็เห็นแต่อันทางหลังเนาะ
ให้มันโป๊กซิงด้วยนะ
โอ้ยมันก็มีเห็นมีผ้าดังบอก
<laughs> ท่านผู้ชมก็เห็นแต่ทางหลังเนาะ
น้องแท น โอ้หนักเติบเลย
โอ้เอาเดาเบิ่งดูได้จักกิโลบัดนี้
นักเติบกันยกโบแพ้แล้วก็ได้สี่โล
<laughs>
ได้ห้าร้อยบาทแล้ว
ได้ห้าร้อยบาท ซื้ออัน เบียร์มากิน แล้วก็มาเก็บเก็บเก็บอืม มันก็พอได้เงินซื้อน้ำชาน้ำกาแฟอยู่เด้เนาะ ไม่กลัวคือใส่เสื้อแบบจั่งซั้นหึหึใส่เสื้อสองชั้นบัดนี้
ใส่เสื้อสองสั้นใส่ส้งสี่สั้น
ใส่เสื้อสองชั้น <laughs> ผู้เอื้อยก็นั่งแข้งขี้ดัง
หึ
อีแทนไอ้แทนไอ้แทนนั่งแก้ขี้ดังวันนี้
ที่ดังทำหาคุณตา
ผู้เอื้อยนั่งแก้ขี้ดังวันนี้
คันบ่ฮอดสองโลเฮาสิไปเลาะเก็บตืมกระป๋อง
ไปไปรอเก็บอยู่ไสสิไปนำดอก
ไปตามทาง
ไปสิไปนำไปเป็นหมู่
ไป ไปทางหลักเจ็ดบักหลาย
บ่ไปเฮาไปเก็บไปซั้นน่ะเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเดะมื้อนี้ <laughs> เอาคือว่ารู้ว่ามันอันอยู่หลักเจ็ดมีหลายซั้นน่ะ
มีตอนนั้นไป ไปสวนแตงโมแล้วเห็นบ่ได้เก็บ
บ่
อืม
ไปเฮาไปเก็บไปซั้นน่ะ
อู้หนักเติบ
ไปสั่งดูได้จักกิโลพอซื้อตีนไก่บ่ล่ะ
เดี๋ยวไปสร้างอยู่ในเหือน
อืมมันได้จักกิโลบัดนี้
ดูดิอยากกินกระดูกบ่
มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันได้จักกิโลใส่ตาชั่ง <laughs>
สองโลไป
โอ้ได้สอง
ได้หลายเนาะ
สองโลไปไปไปเก็บอีกให้มันสามโลไป
ได้เก้าสิบพันแหละ
ฮะ
เก็บตื้อมา
เออไปไปเก็บตื้ม
ไปไปไอ้แท่นนะเฮียยาสองโลไปอืม
สองโลไปตุบ
หกสิบเจ็ดสิบพันเจ็ดสิบพัน
ได้เจ็ดสิบพันโลโลโลอ่าสี่สิบบ่
โลสามสิบ
โลสามสิบ
สองโลหกสิบปลาย
อ๋อโลสามสิบสองโลสองโลไป
อืม
ไปเก็บอีกให้มันสามโล <laughs> คันได้สามโลก็ได้เก้าเก้าสิบพันแน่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 น
เอาน้ำมันคือบ่ออก
ไม่กลัว ไม่กลัวอันนี้เด็กกำพร้าพ่อเนี่ยบ่มีพ่อแล้วพ่อเสียชีวิตแล้วนี่นี่อยู่กับแม่นี่แหละอยู่กับแม่แม่เฒ่าพ่อ <laughs> แม่เฒ่ากับพ่อพ่อเฒ่าอยู่กับตายายเนาะคันเป็นคนไทยก็คือว่าอยู่กับตายายล่ะ
ไม่กลัวนี่ก็กินแต่ทิมขี้เกียจซาซายมา
อืมนางเหมยกัว
มันยังน้ำกาแฟนมยังหาวะ
ว่าโธ่สองเอ้ยน้องนี่เช้าๆก็กินน้ำกาแฟนมละบัดนี้ กินน้ำกาแฟนม ลูกดิก ลูกดิก เฮ้ย มาตัวบักใหญ่ๆเอามันหาวนอนละบัดนี้ เออ
กดกินเนี่ย
ปวดขี้เหนียเก็บขี้เหนีย
เบิ่งลูกชายค่อยคาบหมอนไปพุ่นเลย
เออตัวลูกชายขี้ดื้อเนาะ <laughs> ลูกชายขี้ดื้อ ลูกชายขี้ดื้อบัดนี้
ดิกันซิมเจ้าดิอ่ะ
อันไหนเซียนมันคือบ่ไปนำเขาไปงานงานงานแต่งงานนั่น
ขี้เกียจไป
เขามีแต่มันบ่
ขี้ข้านไป
อืม พอดีได้พักผ่อนมื้อนี้
นี่มาเดี๋ยวปูไง เหมือนกับบัวกูไป กินข้าวก็กินดีๆแด้เอา
เออก็มีแต่ข้าวมันก็บ่กินแล้วมันบ่มีอิหยัง
เบอร์ดิ
อันกินกับเนาะ
ลุกขึ้น ดูดิ
<laughs>
ยันไม่ใจหาง
มื้อนี้มาเรือนน้องเรือนป้า เป็นน้องพ่อ เนาะ อ้าว สรุปได้ สองโลปลายเนาะ พอพ่อได้อยู่ดอกตีนไก่เนาะ <laughs> พอได้อยู่เนาะตีนไก่เนาะ
ฝากติดตาม ฝากติดตามช่องเฮาเด้อ
บอกซื้อซองเพิ่นแหน่
สาวสาวใน
สาวนายหยัง
สาวในเมียนเสียไชยบุรี
สาวในเมียนเสียไชยบุรีพี่น้อง ฝากติดตามให้แหน่เนาะ
ลืมซองตัวเอง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ สาวลาวเนาะพี่น้องอ่า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็คง เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะสาวไหน เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ อ่า มื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สิบสองโมงอะ